หลังจากที่นักมวยกุนขะแมร์แพ้แตกนักมวยไทยในยกที่ 1 ในการชิงเข็มขัด WBC มวยไทย ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กองเชียร์กุนขะแมร์ไม่พอใจกับผลการตัดสิน เข้าไปต่อว่าต่อขานไม่ยอมรับผลการตัดสิน ในเพจ WBC มวยไทย ถึงขนาดทำให้โปรโมเตอร์ผู้จัดการชกออกมาประกาศ ยุติการนำนักมวยกุนขะแมร์มาชกอีกต่อไป สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลกระทบที่ตามมาหลังจากนักมวยกุนขะแมร์พ่ายแพ้กับนักมวยไทยที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเพราะกองเชียร์กุนขะแมร์เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าต่อขานไปตำหนิ ไปดูหมิ่นผลการตัดสินในเพจ WBC มวยไทย เป็นจำนวนมากเลยนะครับ จนทำให้โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้ ยอมรับไม่ได้ กับพฤติกรรมการแสดงความคิดเห็นของกองเชียร์กุนขะแมร์จำนวนมากที่ไม่มีเหตุผลไม่ยอมรับผลการตัดสิน ต้องออกมาตำหนิพฤติกรรมการแสดงความคิดเห็นของกองเชียร์กุนขะแมร์จนต้องออกมาประกาศไม่ขอนำนักมวยกุนขะแมร์คนอื่นมาชกอีกแล้วทำให้ช่องทางการสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศของนักมวยกุนขะแมร์ลดน้อยลงไปอีก ส่วนหนึ่งคงจะมาจากการแสดงความคิดเห็นแบบขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจ จากเหล่าบรรดากองเชียร์กุนขะแมร์พวกนี้ใช่ไหมครับ และก่อนจะไปฟังรายละเอียดในช่วงต่อไปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เพจอาเซียนมองไทยได้นำโพสต์ข้อความของ 1774 ที่เป็นค่ายมวยเป็นทั้งโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขัน ให้นักมวยไทยและนักมวยกุนขะแมร์มาชกชิงเข็มขัดแชมป์ WBC มวยไทยที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นสาระสำคัญพอจะสรุปได้ว่า 1774 เป็นเจ้าภาพเคยให้โอกาสพานักมวยเขมรมาร่วมงาน ด้วยการจ่ายเงินค่าจ้างให้ราคาที่ดี เพื่อให้นักมวยเขมรได้ขึ้นชก แต่บรรดาเหล่าแฟนๆกุนขะแมร์ก็ไม่ฉลาดไปอีกขั้น ไปพูดจาละเมิดดูหมิ่น ด้วยถ้อยคำคำพูดที่รุนแรง ไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ ต่อให้กองเชียร์กุนขะแมร์มาสำนึก ตอนนี้ก็ช้าไปแล้ว เมื่อนักมวยเขมรต้องถูกทำลายอนาคตลง ก็เพราะกองเชียร์กุนขะแมร์นั่นเอง จากโพสต์นี้มีผู้ให้ความสนใจเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน ลองไปรับฟังตัวอย่างความคิดเห็นที่น่าสนใจกันดูครับ เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาเข้ามาแสดงความเห็นว่าทำตัวเองทั้งนั้นบรรลัยแบบนี้จะโทษใคร เป็นใครมาจากไหนถึงกล้าไปหาเรื่องเขาแบบนี้ ไม่เจียมตัวจริงๆ มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า ด่าเขาสารพัดแต่ตอนนี้ก็คลานเข่าไปขอร่วมกับ WBC แล้ว ยังฝันว่าจะตั้ง WBC กุนขะแมร์ เขมรไม่รู้ว่ามันมีแค่ WBC มวยไทยเท่านั้นที่ทำได้มวยพม่ากับมวยลาวยังทำไม่ได้เลยคอมเมนต์ถัดไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าจากจะนำชื่อเสียงกลายเป็นนำชื่อเสียเลยน่าเสียดายโอกาสแทนโอกาสน้อยอยู่แล้วที่จะชนะมวยไทยยังถมน้ำลายรถฟ้าตกลงหน้าตัวเองน่าเศร้าใจแทนคอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันโดยกล่าวว่าเขมรเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตได้เสมอจริงๆมุมมองถัดไปเข้ามาแสดงความเห็นว่าแฟนๆและประชาชนขาดมารยาทในระดับสากลหากไม่วุ่นวายไม่ต้องเอามาชกดีกว่าวุ่นวายมากไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันอีกมีคอมเมนต์ตอบกลับความคิดเห็นนี้โดยได้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมว่า FC วงการนางงามเขมรและตัวนางงามเองก็แบบนี้เลยไม่รู้เขาอบรมสั่งสอนกันยังไงถึงทำตัวน่าเกลียดมากคอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยได้ยกตัวอย่างผลการชกระหว่างนักมวยกุนขแมร์และนักมวยไทยในลักษณะคล้ายกันโดยมีการให้รายละเอียดว่าตอนไซโยกแพ้แตกให้ทูนเทียร่าเขมรดีอกดีใจบอกว่าเก่งสุดในจักรวาลพอตัวเองแพ้แบบเดียวกันกลับไม่ยอมรับนิสัยเขมรแบบนี้ไม่มีใครอยากคบหาด้วยความคิดเห็นต่อไปได้เข้ามาคอมเมนต์แบบตั้งคำถามว่ายังงงตรงประเทศเขมรไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ขึ้นเวทีนี้ได้ด้วยหรือมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าคนออสเตรเลียผลักดันแถมบอกว่าชกมวยไทยแต่เขมรบอกกุนขแมร์อีกต่างหากมุมมองต่อไปได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบเป็นห่วงวงการมวยไทยโดยแสดงความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ควรให้นักมวยเขมรเข้าร่วมทุกรายการของมวยไทยเพราะเขาตั้งทีมมาเพื่อทำลายชื่อเสียงมวยไทยด้อยค่ามวยไทยแต่โชคดีที่เขาทำไม่สำเร็จถ้ายังให้โอกาสก็จะมาทำลายชื่อเสียงมวยไทยอีกคอมเมนต์ต่อไปเป็นการเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบถามเองตอบเองว่าถามว่าจะสำนึกไหมก็ไม่นะ มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าบ่งบอกถึงการศึกษาแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมโดยแสดงความคิดเห็นว่าขนาดคนระดับหมอประเทศเขาแซะไทยเก่งหน้าเพจตลอดแต่ก็บินมาเที่ยวไทยเก่งใช้สินค้าไทยเก่งสภาพคงต้องการความเจริญแต่ประเทศตัวเองไม่มีมุมมองถัดไปแสดงความเห็นว่ามวยไทยไม่ต้องมีเขมรเราก็ไปต่อได้แต่มวยเขมรต้องมีไทยไว้เกาะกระแสเอาไปปั่นเห็นไหมคนไทยยังยอมรับในมวยเขมรมุมมองต่อไปเข้ามาร่วมแสดงความเห็นว่าไม่ควรได้มาชกตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่สมาชิกในองค์กร WBC ด้วยซ้ำและยังทำนิสัยแบบนี้อีกก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่มาแสดงความคิดเห็นแบบตั้งข้อสังเกตโดยสงสัยว่ามวยกุนขแมร์ไม่ได้เป็นสมาชิก WBC มวยไทยแล้วทำไมถึงได้รับโอกาสให้มาชกในเวทีนี้เป็นเวทีที่มีการชิงแชมป์ชิงเข็มขัดของมวยไทยซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับมวยกุนขแมร์ใช่หรือไม่ครับและจากคอมเมนต์นี้เองนะครับมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับโดยบอกว่า WBC มวยไทยแต่เอากุนขะแมร์ไปชกก็ไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่ถ้าแบบนี้จัดเรดเวยจัดเทควันโดกังฟูไปชกด้วยเลยถ้าจะนับแค่ว่าใช้กติกามวยไทยต่อไปจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับเขาเข้ามาแสดงความเห็นด้วยประโยคที่ว่าหมดที่ทำกินไปอีกหนึ่งรายการเอาละครับนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นการแลกเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจของพี่น้องชาวเน็ตไทยในเพจอาเซียนมองไทยในเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันชกมวยไทยรายหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียออกมาประกาศจะไม่นำนักมวยกุนขะแมร์ไปร่วมชกอีกแล้วเนื่องจากกองเชียร์กุนขะแมร์จำนวนมากเข้าไปต่อว่าไปตำหนิไปวิพากษ์วิจารณ์ไปดูหมิ่นหลังจากที่นักมวยกุนขะแมร์แพ้แตกนักมวยไทยในยกแรกในเพจ WBC มวยไทยจนทำให้โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันชกมวยในรายการนี้ต้องออกมาประกาศดังกล่าวสำหรับการแสดงความคิดเห็นบางความคิดเห็นที่มีคำพูดที่ไม่สุภาพหรือมีคำพูดที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับการที่กองเชียร์กุนขะแมร์จำนวนมากไม่พอใจที่นักมวยของตัวเองต้องมาพ่ายแพ้แก่นักมวยไทยทำให้ต้องเข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบใช้อารมณ์ในเพจ WBC มวยไทยถึงขนาดที่โปรโมเตอร์ผู้จัดการชกคราวนี้ไม่ขอนำนักมวยกุนขะแมร์คนอื่นไปร่วมชกอีกแล้วทำให้มวยกุนขะแมร์เสียช่องทางเสียโอกาสในการประชาสัมพันธ์ไปอีกช่องทางหนึ่งและคนที่ทำลายโอกาสนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากกองเชียร์กุนขะแมร์ด้วยกันเองใช่หรือไม่ครับครับผมนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันได้รวบรวมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้างครับเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือใช้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ